วันนี้พาชมอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อยากรู้ไหมว่าลังนี้ที่เข้ามามีอะไรบ้างนะคะ โรงงานผลิต Jinglebellstore ของเราค่ะ บอกเลยว่าผลิตแต่งานสวยๆ ผลิตแต่งานคุณภาพนะคะ ลูกค้าตัวแทนเอาเอาออกไปขาย แล้วก็ลูกค้าของลูกค้าก็ happy ตัวจินนี่ก็ happy นะคะ บอกเลยว่านี่เลย บี บี ค่ะ บี บี เข้าค่ะ ลูกค้านี่พาชมแกะลังสดๆร้อนๆเลยนะคะ ของเข้าหยิบพันกว่าใบค่ะ รุ่นนี้สั่งผลิตทีนึงก็ ไม่มากไม่ไม่น้อยค่ะล็อตละพันกว่าใบล็อตละพันกว่าใบเลยนะคะนี่ของเข้าบางส่วนนะคะ เดี๋ยวจะพาชมเพิ่มเติมอีกนะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ของเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะนี่ค่ะ บี บี นะคะบ๊อบบี้นั่นเองนี่นะคะไซส์ ยี่สิบสาม ซี เอ็ม จ้ะซึ่งจะเป็นขนาดที่แบบขายดีที่สุดเลยนะ ซึ่งจะเป็นขนาดที่แบบใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวก็ได้ มือถือก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาแกะชมสดๆอีกแล้วค่ะ ของเข้าอีกพันกว่าใบค่ะ ลูกค้า อันนี้คือแค่พา on tour แบบ ชมเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะชมเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ นี่ของเข้าทีนึงระดับ Jinglebellstore ของเราเราเป็นโรงงานผลิตกระเป๋านะคะ รับผลิตสร้างแบรนด์ทุกอย่างนะคะ คุณต้องการอยากจะมีแบรนด์ของตัวเอง หรือว่าอยากจะเริ่มต้นด้วยงบน้อยๆ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านตรงนี้เราก็ support ได้หมดค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวทางทีมงานพาแกะชมสดๆเลยนะคะว่ามีสีอะไรบ้างเดี๋ยวพาชมไปพร้อมกันเลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะมีแบรนด์ของตัวเองนะคะ ที่นี่จินนี่นั้นบริษัทของจินนี่ Jinglebellstore จำกัดนะคะ เรารับผลิตกระเป๋าทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์กระเป๋าผู้หญิง กระเป๋าเรียกว่ากระเป๋าถือกระเป๋าสะพายข้างตรงนี้เรามีหมดนะคะ ของเข้าทุกวันเยอะวันหนึ่งสิบยี่สิบลูกสามสิบลูกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ของเข้าทุกวันค่ะ ช่วงนี้ลูกค้าขายดิบขายดีเนาะทางเราก็ผลิตออเดอร์ให้กับทางลูกค้ารัวๆเลยค่ะ คุณลูกค้า หนังแท้ไหมคะ อยากสวยสวยขนาดนี้ลูกค้านึกว่าหนังแท้ใช่ไหมเปล่าจ้า พี ยู Premium ค่ะ คุณภาพระดับ Jinglebellstore ของเรานี่ เราพาชมพาทัวร์สีแรกก่อน อันนี้เป็นสีอะไรดีคะ
สีโทปค่ะ
สี taupe ซึ่งจะเป็นสีที่แบบว่าเรียกว่าไง present เลย
หรูหรามาก
ขายดีเวอร์นะคะ ตัวแทนเอาไปขายก็คือแบบ โอ้ยเป๊ะปังไม่ไหวแล้วขายดิบขายดีนะคะ ยาแนวเดินด้ายสีเดียวกัน โอ้โห
แต่งแต่งตัวง่ายสุดค่ะ
ยันนะ เดี๋ยวแอดมินลองลองบีบทรงดูสิคะ
แต่งตัวง่ายสุด
ทรง
ของเราเป็นงานแข็งแรงนะคะ ลูกค้าจะไม่ใช่งานอ่อนยวบเยียบนะคะ นี่งานแข็งแรงสุดค่ะ ใช้งานนี่คือแบบดีเวอร์ข้างในก็กว้าง งานเก็บเรียบร้อยเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าดูนะ ยาแนวเดินด้ายสีเดียวกันค่ะ อยากได้งานแบบนี้ต้องมีที่นี่ที่เดียวนะคะ มีที่นี่ที่เดียวจ้า at Jinglebellstore ของเราว่า
เทียบสีเลย
สีถัดไปสี brown ค่ะ คุณลูกค้า สี brown นี่ถ่ายจากแสงธรรมชาตินะถ่ายจากแสงธรรมชาติเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า นอกจากหนังแท้มี พี ยู ไหมคะ มีนอกจาก พี ยู มีหนังแท้ไหมคะ คุณอยากได้อะไรคะ คุณยอด คุณพูดมาสิคะ จินนี่สามารถเนรมิตให้คุณได้หมดค่ะ อยากได้อะไรบอกมาจ้ะ อันนี้พาชมนะคะ อยากได้สีอะไรอีกค่ะ เดี๋ยวแกะลังพาชมสดๆร้อนๆอีกแล้วค่ะ ของเข้าพันกว่าใบนะคะ ตัวแทนจำหน่ายค่ะ อันนี้คือพาชมคุณภาพระดับ Jinglebellstore นะ ตัวแทนจำหน่ายนะ ใครที่เคยเห็นงานของเราแล้วบอกแล้วว่าไปขายต่อขายต่อนี่คือโห สีนี้ค่ะ สีอะไรคะ สี red wine ค่ะโห
สวยมาก
สีดูแพงเวอร์ และสีที่ขาดไม่ได้เลย all black ค่ะ สี black ว้า สี black สวยมาก เดี๋ยวให้ดูนะ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เมื่อกี้เห็นมีลูกค้าถามหาหนังแท้ โอ้ หนังแท้ก็มีจ้ะ หนังแท้ก็มี พี ยู ก็มีอยากได้เลยค่ะ ที่นี่มีหมด โอ้โห สวยปะล่ำปะเหลือ
เกินไปไหม
ไม่เกินไปเลยค่ะ อยากได้งานสวยต้องที่นี่นะคะ บอกเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้อะไหล่อะไรคะ อะไหล่เหล็กเป็นแบบนี้ บอกเลยนะ อะไหล่ของเราที่เราผลิตเนี่ย เป็นเกรดเดียวกันกับของหนังแท้เลยนะ เป็นเกรดเดียวกันกับของหนังแท้ที่มาผลิตของ พี ยู Premium ของบริษัท Ginglebellstore ของเรานะ ลูกค้าต้องการอะไหล่เป็นแบบนี้ หรือว่าอะไหล่หนังนะคะ เราก็ผลิตค่ะ เราผลิตมาทั้งหมดสอง สองรูปแบบนะคะล็อตนี้ จริงๆ คือความชอบของลูกค้าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ บางคนชอบแบบ เฮ้ย ดูมี texture เข้ามาอีกก็คือเป็นแบบอะไหล่เหล็กแบบนี้นะ เอาลองเป็นอะไหล่เกรดเดียวกันของหนังแท้เป็นแบบเคลือบโครเมียมอย่างดีเลยนะ หรือใครที่ชอบแบบนี่เลย เรียกว่าไงคะ อะไหล่เป็นหนัง อะไหล่เป็นหนังคืออะไร อันนี้สีดำ อันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกมานะจ๊ะ อยู่ที่คนชอบเนาะ ชอบอะไหล่เหล็กก็ใบนี้ไปจ้ะ ใครชอบอะไหล่หนังก็เป็นแบบนี้ค่ะ ทุกรุ่นทุกแบบในนี้เราผลิตมาสอง texture ทั้งหมดนะคะ ของเข้าพันกว่าใบค่ะ เอาไปขายจุกๆเลยนะคะ จริงๆของแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะคุณลูกค้า นี่นะคะ ของเข้าเยอะมากค่ะ นี่เลยนะ เดี๋ยวพาชมพาทัวร์อีกนะคะ ที่รังอื่นๆเนาะ อันนี้เป็นอะไรคะลูกค้า อันนี้เป็นอะไรคะแอดมิน
เออสีโทค่ะเยอะมาก
อ่า สี taupe มาค่ะ
เนี่ยโค้หมดเลย
เดี๋ยวเปิด เปิดลังเลยจ้า เปิดลังให้ดูอีก ลูกค้าอยากดูอีกค่ะ พาชมสดๆเลยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ นี่เราพาเปิดลังเลยนะ ใครจะเอาสีไหนกี่ใบเดี๋ยวสั่งมาหลังไมค์นะคะ สั่งมาหลังไมค์คือของเข้าเสร็จปุ๊บ บางคนก็ออเดอร์มาละสีละสิบ สีละห้า สีละสามเนาะ ใบเดียวก็ส่งค่ะ สองใบก็ส่ง สามใบก็ส่งค่ะ เอากี่ใบเราส่งหมดเลยนะคุณลูกค้า นี่ของเข้าล็อตหนึ่งเป็นบางส่วนนะ เดี๋ยวจะมีของเข้ามาอีกสี่ห้าคันรถกระบะเนาะ โอเค เดี๋ยวพาชัวร์นะ ลูกค้าปลีกสั่งซื้อได้เช่นกัน เดี๋ยวน้องคนสวยพาชมตอนวันนี้ประมาณสักหนึ่งทุ่มกว่าๆ หรืออาจจะประมาณช่วงสองทุ่มนะ ขอให้จัดสถานที่นิดนึง พาชมความสวยความปังคุณภาพระดับ Ginglebellstore นะ ของสวยขนาดไหน อันนี้คือแสงจากธรรมชาติอาจจะค่ำนิดนึงละ แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างมาก เดี๋ยวจะพาถ่ายรูปสวยๆให้ดูอีกทีนึงนะ ยาแนวเดินด้ายสีเดียวกันเป็นแบบไหนคะคุณลูกค้า นี่จ้า บอกเลยนะคะว่ายาแนวเดินด้ายสีเดียวกันคือต้นตำรับ original หรือของเรางานเรียบร้อยแบบนี้ คือเราเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่คิดเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าราคาส่งเป็นแบบนี้แล้วก็คุณภาพระดับนี้ไม่มีใครทำได้นะคะ นอกจากโรงงานเรานะคะ เพราะเราสั่งผลิตทีนึงเยอะมากค่ะ นี่เลยกล้าท้าเลยนะคะ คุณภาพแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวค่ะ ใครที่อยากจะขายกระเป๋าแฟชั่นเชิญชวนนะคะ ใครที่อยากจะขายกระเป๋าแฟชั่นเชิญชวนค่ะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ ยังไงคุณก็ต้องมาติดต่อที่ Jinglebellstore ของเราค่ะ เพราะว่าที่นี่ของเรานั้น
ที่อยู่ไหนวะ
แบบเยอะมาก ดาราถืออะไร คุณอ้ำถืออะไร ชมพู่ถืออะไร ใหม่ดาวิกาถืออะไร ใครถืออะไร โพสต์ลง ไอ จี สักครู่แป๊บเดียว ที่นี่มีคลอดออกมาเรียบร้อยค่ะ อยากสวยเหมือนดารา ทักมาสิจ๊ะ at Ginglebellstore นะคะ นี่อยากดูนี่ค่ะ อันนี้เป็นนางแบบมิสแกรนนะคะ นี่สวยเบอร์แรงเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือสะพาย
เราฝั่งนี้มันสะท้อน
เอ่อสะพายแล้วประมาณอย่างนี้เนาะ อันนี้คือเป็นแบบว่า reference ให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นสีนี้แบบสีที่แบบหนึ่งในสี่ที่แบบสี best seller จริงๆแล้วคืออันไหนคะแอดมิน
สีนี้ค่ะ
อ่า นี่คือเรียกสีอะไรคะ
สีกากีค่ะ
สีกากีค่ะ สีที่แบบขายดีมาก นี่อันนี้สีสี red wine สีกากี สี taupe สี brown สีฟลามิงโก สี black อะไรบอกเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้หมดนะ ตัวแทนสามารถเลือกได้หมดนะคะ you จะเอาอะไหล่หนัง เอาอะไหล่เหล็ก อะไหล่หนัง อะไหล่เหล็ก ทุกอย่างคือเหมือนกันหมด เลือกได้หมดเลยนะ
อะไรนะ
นี่ค่ะ นี่จะเป็น โอเค เดี๋ยวให้ดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสีที่นางแบบที่เป็นนางแบบของเรา สีนี้นะคะสะพายออกมาแล้วจะประมาณอย่างนี้ อ่า เป็นสีที่แบบขายดีมาก เฉพาะสีนี้ผลิตมาก็ห้าร้อยใบแป๊บเดียวก็พรุบพรับค่ะ เดี๋ยวตัวแทนก็คือสั่งออเดอร์มาก็เจ้าหนึ่งก็สีละห้าใบ เจ้าหนึ่งสีละสิบใบก็แป๊บเดียวก็แยกย้ายกันค่ะ กลับบ้านได้ ของก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ใครยังไม่สั่งของมาก็ทักมาได้เลยเนาะ ตัวแทนจำหน่ายนะคะ นี่พาชมงานสวยๆเป็นแบบนี้นะ ลูกค้าปลีกก็เช่นกันค่ะ ทักมาหลังบ้านได้เลยนะคะ ใบเดียวเราก็ขาย บอกเลยค่ะ คุณภาพเป็นแบบนี้ราคาส่งถูกสุดในเมืองไทยต้องที่นี่ที่เดียวนะคะ at Jinglebellstore ของเรานี่พาชมเปิดทัวร์เลยนะจ๊ะ งานสวยปังมาก ต้องการอะไรเป็นแบบไหนก็เลือกมานะจ๊ะ อะไหล่หนัง อะไหล่เหล็กเนาะ อ่า อันนี้ให้ดูค่ะ สวยค่ะ กี่นิ้วคะ ยี่สิบสาม ซีเอ็ม ค่ะ ขนาด ยี่สิบสาม ซึ่งจะเป็นขนาดที่แบบใส่กระเป๋าตังค์ใบยาว แล้วก็ใส่มือถือได้นะ สายที่เราแถมให้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่เจ็บบ่าเนาะ สะพายแล้วกำลังดีนะคะ ความยาวทำออกมากำลังดีค่ะ นี่นะคะ อะไหล่ที่เราใช้ก็เป็นอะไหล่เกรดเดียวกันของหนังแท้เลย หนังที่เราใช้นี่คือบอกเลยว่าคุณภาพแบบแพงสุดของหนังสวิฟ พี ยู ที่เรามาผลิตนี่ บางคนถามมาว่า เอ้ย ใส่อะไรได้บ้าง นี่ข้างในกว้างนะ กระเป๋าตังใบยาวก็ใส่ได้นะคะ นี่เลยกระเป๋าตังใบยาวใส่ได้จ้า มือถือ iPhone ใส่ได้หมดค่ะ ใครจะใส่อะไรใส่ได้หมดเลยเนาะ คือข้างในจุนะ เดี๋ยวจะเอาใส่สะพายข้างๆให้ดูนิดนึงแล้วกันนะว่าถือแล้วประมาณไหน แล้วก็สะพายแล้วประมาณยังไงเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคร่าวๆให้ดูนะ ประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้คือสะพายแล้วประมาณอย่างนี้เนาะ อ่า โอเค ใครจะเลือกสีไหนทักมานะคะ อันนี้คือพาชมเนาะ ตัวแทนของของจินนี่ ตัวแทนของ Jinglebellstore บริษัทของเรานะคะ ที่อยู่ในกลุ่มนะ อันนี้คือของเข้าแล้วนะคะ พาชมจ้า ใครจะรับสีไหนเลือกมานะคะ นี่เลย อันนี้พาชมจากแสงธรรมชาตินะ แต่จริงๆบางทีแสงอาจจะมืดค่ำไปแล้วนิดนึงไม่ค่อยสว่างมาก เดี๋ยวจะถ่ายสวยๆให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่อันนี้เป็นลังที่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่สั่งของมาแล้วจะแพ็คส่งอย่างดีเป็นแบบนี้จ้ะ ใส่ลังไว้แบบนี้เดี๋ยวรอเตรียมส่งเลยนะคะ ใบเดียวก็ขาย สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบขึ้นไปก็ขายหมดค่ะ ใครต้องการเท่าไหร่ทักมาได้เลยนะคะ ของเข้าพันกว่าใบค่ะ บ๊อบบี้เป็นรุ่นที่แบบบอกเลยว่าขายดีมาก แพ็คส่งอย่างดีเป็นแบบนี้ให้กับทางลูกค้าเลยค่ะ นี่เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวจะไลฟ์ อันนี้คือของเพิ่งมาก็เลยพา mini live ให้ลูกค้าดูเนาะ เดี๋ยวกลางคืนนี้เดี๋ยวน้องคนสวยจะพาชมพาทัวร์อีกทีนึงนะคะ ให้พาชมแบบ Full เอช ดี อีกทีนึงว่าของมีสีอะไรบ้างนะ ของมีสีอะไรบ้าง แล้วลูกค้าต้องการอะไหล่อะไร อะไหล่หนัง หรือว่าอะไหล่ที่เป็นแบบเหล็กเป็นแบบนี้ ก็ลองเลือกมาอยู่ที่ความชอบนะ ขนาด ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นขนาดที่แบบขายดีที่สุดละ อันนี้จะเป็น mini live เนาะ โอเค เดี๋ยวพาเปิดลังนะ อาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้า ทยอยของเข้าเรื่อยๆนะคะ ของทยอยของเข้าเรื่อยๆ เยอะมาก นี่
ต้อง
อาทิตย์หน้ารู้สึกจะมี แอล ดี เข้า
หนังแท้ด้วย
B หนัง แอล ดี แอล ดี หนังแท้ แอล ดี พี ยู คือของเข้าเยอะมากค่ะ ของเข้าทีนึงก็ ยี่สิบสามสิบ ลูกเป็นแบบนี้นะ ของเข้าเป็นพันๆใบเลยกับขอบพระคุณทุกความไว้วางใจนะคะ ที่เชื่อมั่นสินค้าของ Ginglebellstore ของเรานะคะ ที่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าด้วยนะ อยากขายกระเป๋าแฟชั่น อยากได้กำไรงามนะ อยากได้กำไรงาม อยากได้ของคุณภาพ ขายต่อกำไรขั้นต่ำนี่ใบละสี่ร้อยบวกๆได้เลยนะ สมมุติลงทุน หนึ่งร้อยบาท ไปบวกบวกเพิ่มได้อีกนี่คือกำไรดีมากเลยอะ คือขายต่อกำไรดีเวอร์นะคะ สวยมาก อีกสีนึงยังหาไม่เจอค่ะ จะมีสีแครนะ ไม่รู้อยู่ลังไหนนะคะ เดี๋ยวพาชมอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆให้ จะมีสีแครซึ่งจะเป็นสีที่แบบขายดีมากเหมือนกัน นี่เลยค่ะ
สวยสุดๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกสาวเอาเอา present อีกทีนึงทีละสี โอเคเนาะ
เดี๋ยว present ให้ชมละกันเนาะเดี๋ยวใครที่ติดตามข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์เลย เดี๋ยวแจ้งเวลาให้นะคะ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวก่อนเนาะนี่จ้าทุกคนขาสวยแบบนี้เลยต้องคือสีนี้ค่ะ สีออกเป็นนูดๆหน่อยตัวนี้โอ้โหยอดนิยมเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรหน้าเป็นหนัง หรือว่าจะเป็นอะไรแบบเคลือบโครเมียมเงาเงาแบบนี้ก็สวยนี่ ดาราถือเยอะมากนะคะ แบบนี้เลยนี่หน้าเข็มขัดยอดนิยมอยู่แล้วเนาะแล้วเราทำมาเนี่ยเราทำมาทีเราทำมาเยอะมาก เราทำมาของแบบสวยๆค่ะ เราไม่ใช่ทำของแบบโอ้โห อะไรต่างๆนานาจิตตังนะแม่จ๋างานเราสวยแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าขาแม่เตรียมเอฟแม่เตรียมจ่อได้เลยสำหรับตัวแทนเนี่ยบอกเลยค่ะ เอาไปขายทีนี่โอ้โหกำไรดีลูกค้านำไปลูกค้าก็ติดทุกคนค่ะลูกค้านะคะ สินค้านี่ขายตัวเองเลยค่ะนะคะ เราทำมาสวยแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งแบบว่าดำดำเคลือบโครเมียมหรือดำหน้าหนังแม่สวยแบบนี้เลย โอ้โห
งานแข็งแรงนะคะ บอกแล้วว่างานแข็งแรงมากนะคะ ไม่ใช่งานปอกเปียกเนาะ
นี่ตูดเป๊ะมาก
งานแข็งแรงเวอร์ ใครสะดวกเป็นแบบไหนก็ทักมานะ
สวยที่สุดในโลกเลยอะ
ราคาเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่สำหรับลูกค้าที่ดูในไลฟ์นะพิเศษให้เลยค่ะ เดี๋ยวทางแอดมินทักเข้าไปที่
ใช่
inbox ให้เนาะ นี่งานสวยเวอร์แบงปังเวอร์นะคะยาแนวเดินด้ายสีเดียวกันงานแบบนี้มีที่เดียวในเมืองไทยค่ะ ที่บริษัทของ Jingle Bell Store ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพาชมคร่าวๆประมาณเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพาลูกค้าอยากดูสินค้าเพิ่มเติม
ครับ
คืนนี้
คืนนี้เจอกันค่ะ
คืนนี้เจอกัน
เดี๋ยวแจ้งเวลาให้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะบางสียังหาไม่เจอเลยค่ะ อีกขายไปอีกสีหนึ่งสองสีนะ
หายังไม่เจอ
ยังหาไม่เจอเนาะไม่รู้อยู่รังไหนเพราะขอ่งเข้าเยอะมาก
ใช ใช่
นี่ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพาชมแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวตัวแทนใครสั่งสีอะไรก็ทักมาหลังไมค์นะจัดส่งให้ทันทีเลยค่ะ ลูกค้าปลีกใบเดียวแล้วก็ขายนะคะ ทักมาหลังไมค์ได้เช่นกัน ทักมา inbox มาได้เลย ทักมา direct message ทักมา ไลน์ แอดได้เลยนะคะ โอเค see you.